สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของแม่แม่ สวัสดีค่ะวันนี้ พาเพื่อนๆมาที่เทอร์มินอลพัทยานะคะ รู้สึกว่าเข้ามาในงานนะคะ ตกใจค่ะว่ามีธงอะไรเยอะแยะมากมาย อ๋อ เป็นงานการแข่งขันวิ่งมาราธอน 2022 นะคะ เราก็งง เอ๊ะ เราไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับการวิ่งเท่าไหร่ แล้วเราจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูในงานมาชมในงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างรู้สึกว่าเข้าไปเขาก็จะบอกเราก็งงว่าเราเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะมาลงทะเบียนวิ่ง ลงตรงนี้เลยนะครับ ก็งง เพราะเราไม่ได้จะมาวิ่งค่ะ เราจะมากิน พอดีเห็นมีงานการ มีงาน ไอเทศกาลอาหารด้วยอะค่ะ เราก็เลยแบบโอเค มีวิ่งด้วย แล้วก็มีอาหารด้วยดีคล้องกันนะ โอเคค่ะ แล้วถ้าพาเพื่อนๆเดินเข้าไปนะคะว่าในงานมีอะไรบ้าง รู้สึกว่าก็จะมีขายพวกนาฬิกาวิ่ง พวกเสื้อผ้า พวกอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะมีคนเยอะเลยค่ะที่ไปลงทะเบียนในงานนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะมาข้ามฝั่งพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะว่า จะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับในงาน ก็จะมี นาฬิกา มีอีเวนต์ร้านค้า ที่เขาจะเกี่ยวกับการวิ่ง แล้วก็ มีที่ลงทะเบียนนะคะ ให้เพื่อนๆเดินเข้ามารับชมกันได้เลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่แบบยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับงานของมาราธอนนี่เท่าไหร่ แต่ว่าดูในงานแล้ว รู้สึกว่าจะถ้าเพื่อนๆต้องการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมาวิ่งได้เลย แต่ส่วนตัวเรายังไม่ถนัดเท่าไหร่ เราถนัดกินมากกว่า โอเคค่ะ งั้นเรามาโฟกัสที่การกินดีกว่า รู้สึกว่าจะเห็นเขารีวิวกันเยอะเลยค่ะ มีงานในงานนี้มีเทศกาลอาหารอร่อย แล้วก็จะเป็นร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมีถึงวันที่ 18 กรกฎาคมเนี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ Pattaya นะคะ สามารถมาเที่ยวได้นะคะ มีส้มตำ มีอาหารอร่อยเยอะเลยค่ะ มี ช็อกโกแลต มีขนมเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ แล้วแต่ว่าใครจะชอบทานอะไร เพื่อนๆสามารถเดินมา ดูได้ค่ะ วันนี้รู้สึกวันหยุดจะเป็นคนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะเป็นว่าเรามาช่วงเย็นแล้วอะค่ะ
Give me something, something good.
เนี่ยค่ะ มีขนมให้มากมายเลยนะคะ สามารถเลือกทานได้ ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Head is spinning, I can't move.
ข้าวขาหมูก็มี แล้วก็ขาหมูก็มีนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นขาหมูเยอรมันนะคะ แล้วก็มีคองแคลงด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ เป็นร้านดังเลยค่ะ
No, I can't get you out of my mind. You're still, still, still with me all the time. Oh, how long will I have to wait?
มีหอยนางรม แล้วก็มียำด้วยนะคะ ร้านยำที่นี่รู้สึกว่าเขารีวิวก็อร่อยอะค่ะ แล้วก็มีพาเฟอร์ด้วย
Drifting away. I am drifting away. The wasted
แล้วก็ส้มตำลาวดี้นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบกินมากนะคะ ส้มตำ แต่พอดีลูกชายอะค่ะ ไม่ชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบทานส้มตำเท่าไหร่ เราก็เลยแบบโอเค อดไว้ซื้อกินกลับบ้าน ซื้อกลับบ้าน <laughs>
of you. Don't know how to cut me loose.
เนี่ยค่ะ ภายในงานก็จะมีโซนนี้นะคะ เป็นชั้น G เลยนะคะ ที่จะอยู่ พวกอาหารทั้งนั้นเลย เพื่อนๆสามารถที่แบบเดินเข้ามาในเทอร์มินอลก็คือเจอเลยค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลต โกโก้สองพี่น้องอะค่ะ อร่อยมากค่ะ 50 บาทเองนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you. How long will I I have to wait? How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you. How long will I have to wait? How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you. How long will I have to wait? How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you. How long will I have to wait? How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget.
ก็พอชิมแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยนะคะ รสชาติ กลมกล่อมแล้วก็ เข้มข้นมากเลยค่ะ
Away, drifting away, drifting away.
โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาต่อที่ MK นะคะ วันนี้ พาลูกๆมาเที่ยวงานวันเกิดนะคะ ก็ที่ MK ถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ เราก็จะได้ส่วนลด 30% นะคะจาก MK แล้วก็เขาจะมีพอเราทานอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะมีเค้กให้ด้วยนะคะ เราสามารถสั่งได้แบบว่า คือถ้าสมมติว่าราคา 3,000 นะคะ เราก็จะให้เขาจะให้ส่วนลดประมาณ 3,000 ลดเหลือ 2,000 บาทค่ะ รู้สึกว่าวันที่มาเนี่ยนะคะจะเป็นวันหยุดอะค่ะแล้ว คนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ว่า ก็มีบ้างในโซนที่อยู่นี่ก็จะมีรู้สึกว่าจะมีโต๊ะสองโต๊ะอะค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบทาน อาหารที่นี่มากเหมือนกันนะคะเพราะว่า MK ที่นี่ก็อร่อยดีนะคะ เมนูที่แนะนำเลยก็คือมีเป็ดย่างแล้วก็มีซี่โครงหมูอบอะค่ะ อร่อยมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีน้องๆที่แบบว่าเป็น เขามาเสิร์ฟโดยที่เป็น machiner หรือว่าเครื่องรถเข็นนะคะที่จะมีเสียง แล้วก็พอเราทานเสร็จแล้วก็จะมีเค้กวันเกิดให้เขาก็จะถามว่าเอ้ยจะเอาเพลงด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะเอาแค่เค้กกับถ่ายรูปคือถ้าเกิดว่าเป็นเพลงด้วยนี่ก็คืออายคนทั้งร้านนะคะเราก็เลยเอาแค่ถ่ายรูปก็พอ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงสามารถติชมเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ช่วย ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ